วิหน่อย
สวัสดีครับเหนือพยัคฆ์ ว.สังข์ประไพ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็2 เดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อยู่ศรีไทยแลนด์ครับ
อยู่ที่เชียงใหม่ มีใครเป็นคู่ซ้อมบ้าง
มีกัปตันทีมพวกจิ๊กซอว์
ตอนนี้เราอายุ
21ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
175
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ก็ประมาณ59
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับสะเดาทองเนาะยังไม่เคยต่อยกัน ครั้งแรกเลย ศึกษาเก่งมันต่อยเขายัง
ก็ดูมาอยู่
เขามวยสไตล์อะไร
ก็ช่วงหลังก็มีเข่าครับ
วันนี้มาเจอสะเดาทองวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ตั้งรับฝีมือครับ
ตามสไตล์เราเนาะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอุ้ยเดียวล่าสุดต่อยไปกับ
ครับ ต่อยกับศึกเล็กครับ
ที่
ที่อาร์พีเอ
เป็นไงบ้าง
แพ้น็อกครับ
ออกมาไปดูอะไรวันนั้น
หลุดศอกครับ
จังหวะพลาดเนาะวันนั้นเวทเท่าไหร่
118ครับ
118ที่ต่อ119เมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เกินอยู่จุดห้า
จุดห้าเดี๋ยวยืดเส้นยืดสายสักหน่อยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชนะนะคุมมากี่กิโล
ครับ ก็4-5 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ก็หลักร้อยครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับฝากพี่น้องชาวสุรินทร์ครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับขอบคุณมาก